ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาเพิ่งถึงบ้าน ไปร้านบราวช็อกโกแลต dessert ของแป้งฝุ่นมาเพื่อนโซดาเอง กินเยอะมากวันนี้กินประมาณ 5 เมนู ซึ่งแบบอลังมาก คือน้ำหนักวันนี้โซดาจะต้องเพิ่มขึ้นประมาณ 7 กิโลพูดเล่น คือกินเยอะมากจริงๆ แต่คือเราอยากแบบชิมหลาย ๆ เมนู แล้วก็อยากรีวิวหลายเมนูด้วยความเป็นร้านเพื่อนอะเนาะ วันนี้ได้จัดเต็ม เดี๋ยวคลิปวิดีโอจะโหลดให้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอดูกันเลยฟินมากๆ อร่อยมากจริงๆ แล้วก็กำลังจะกลับมานั่งกินต่อ ณ ตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มกว่า คือเป็นคนอื่นเขาอาจจะนอน แต่โซดาเป็นช่วงเวลาที่ถึงเวลากิน ถึงเวลาเพิ่มน้ำหนัก แล้วพอดีว่า โอ้อยากจะบอกว่านี่คือถุงอะไร คือเดี๋ยวจะให้ดูว่าคือแป้งฝุ่นก่อนนั้นเป็นเจ้าของร้านแบรนด์แป้งฟูฟูใช่ไหมทุกคนก็รู้ คือโซดาชอบขนมร้านนาง แล้วก็ซื้อบ่อยกินบ่อย จนสนิทเจ้าของกับเจ้าของจนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก แล้ววันนี้โซดาก็สั่งขนมก่อนอันนี้สั่งไปแล้ว แต่คือช่วงที่ผ่านมาเขาจะเปิดร้านแล้วเขายุ่ง ไม่มีเวลามาเจอก็เลยไม่ได้ขนมแล้วแบบสั่งเยอะมาก เพราะว่าเครียดมากเสพติดบางอย่างอยู่ มาดูว่าโซดาสั่งอะไรบ้างนะ ขนมปังกระเทียม 2ขนมปังกระเทียมอร่อยมาก ชอบมาก ปกติโซดาไม่ค่อยชอบกินขนมปังกระเทียมนะ เพราะว่าเหมือนมีกลิ่นกระเทียมเหม็นๆของร้านอื่น แต่ของนางนี่แบบกรอบฟูอร่อยมาก แล้วก็คองแคง คองแคงสุดเด็ด คองแคงอบรีดน้ำมันไม่อ้วนนะจ๊ะ สั่งคองแคงมาเบาๆ 3คือเอามาฝากด้วยโซดากินอย่างอันเท่านั้นแหละ แล้วก็ไปฝากโกฝากพี่น้องเขาชอบกันมาก แล้วก็เป็นสินค้าใหม่ของนางเคยรีวิวไปแล้ว ทองม้วนข้าวไรเบอรี่อีก2นี่โซดาซื้อนะจ๊ะโซดาเขาไม่ได้ใช้ให้โซดามารีวิวนะ เพราะโซดาไม่รับรีวิวอยู่แล้ว ต่อให้เป็นเพื่อน ถ้าไม่อร่อยโซดาก็ไม่รีวิว เพราะว่าให้คนมาด่าโซดาถ้าไปซื้อตามแล้วมันไม่เด็ดใช่ไหม แล้วก็ที่โซดาเสพติดคืออันนี้โซดาชอบมาก นี่คืออะไร คัสเตอร์ มันคือคุกกี้คัสเตอร์ เป็นคุกกี้คล้ายๆกราโนล่าค่ะโซดาไว้กินเล่น นี่โซดาสั่งมาเป็นแบบกระปุกใหญ่อย่างเงี้ยประมาณ ไม่รู้อะปกตินางไม่ได้ขายแบบนี้ นางขายกระปุกแบบนี้ ซึ่งโซดานี้ก็สั่งมาแต่ว่ากินไปแล้วตอนขับรถมา แล้วด้วยความที่ชอบมากอะคืออันนี้มันไม่พอไง คือก็เลยสั่งแบบนี้ สั่งแบบนี้เลยให้เธอแบบเอามาเป็นอย่างนี้เลยนะ น่าจะประมาณเกินครึ่งโลอะจนแบบโซดารีวิวอะ ไซส์ขนาดนี้พ่อโซดาสั่ง จนหลายๆคนที่ดูก็ไปสั่งตามโซดาจนนางต้องขายไซส์นี้เลยอ่ะเพราะว่าทุกคนก็อยากได้เยอะแบบโซดาแต่ไม่รู้ว่าโซดาเป็นคนชอบกินแนวกราโนล่าถ้าคนติดตามจะรู้ว่า คือโซดาชอบกินกราโนล่าทุกยี่ห้อหลายๆอันที่มันอร่อยนะของญี่ปุ่นของอะไรโซดาก็ชอบมากอันเนี้ยมันดีงามตรงที่มัน clean ด้วยอ่ะไม่แป้งไม่น้ำตาลไม่เนยไม่นมอะไรสักอย่างอ่ะซึ่งมันอร่อยมากมันแห้งมากนี่รายละเอียดนะจ๊ะ ให้ไปเหมือนกับว่าไปสั่งเอาเองไม่ต้องมาถามโซดานะโซดาจะให้รายละเอียดไว้หมดแล้วก็ไม่จบแค่นั้นกะ อันนี้เกินกว่าครึ่งกิโลปุกใหญ่แล้วก็นี่หนึ่งกระปุก เอาไว้กินเล่นแล้วก็ กาก สั่งมาอีกครึ่งกิโลกากนี่แป้งก็บอกว่าคนดูตามโซดาแล้วก็ไปสั่งกากทุกคนคะ กาก ก็คือแบบนี้แหละเพียงแต่ว่าแบบนี้มันเป็นชิ้นเวลาเขาขายเขาก็จะขายแบบนี้เขาจะไม่เอาป่นๆให้แต่ด้วยความที่บางทีอะเวลาเขาทำแล้วเหลือ โซดาเสียดายเพราะบางทีแป้งเขาก็จะไม่เอากากไปขายลูกค้าโซดาก็ขอซื้อแบบนี้ก็คือเหมือนกับ คือโซดาแบบรู้อยู่แล้วมันก็คือแบบเดียวกันโซดาก็ขอซื้องั้นเธอไม่ได้ขายใครเธอมาขายฉันดีกว่าก็สั่งพอโซดารีวิวบ่อยๆคนก็จะเอากากตามซึ่งเหมือนกันค่ะแต่กากอะมันจะมีความพิเศษตรงที่มันป่นแล้วมันจะมีเม็ดไอ้ดำๆเม็ดอะไรไม่รู้อะเม็ด เป็น flaxseed หรืออะไรเยอะโซดาก็เลยชอบด้วยแหละ ก็เอากากมาต่างหากซื้อเหมือนกันนั่นแหละราคาเหมือนกันนั่นแหละ หรือไม่บางทีโซดาซื้อขนมโซดา อะไรเงี้ยเขาก็จะแถมกากให้โซดาเพราะว่าโซดาซื้อขนมมาซื้อนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเขาจ้างมารีวิวให้กินฟรีไม่มีนะจ๊ะโซดา เป็นคนที่แบบ ไม่ว่าจะเพื่อนหรือจะอะไรโซดาซื้อหมดมะขามนั่นโซดาซี่โซดาซื้อหมดโซดาไม่เคยเอาของฟรีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของทำมาหากินเนาะมาพูดนานๆกี่นาทีแล้วมาเริ่มกินดีกว่าฉันไม่ไหวฉันเครียดแต่ฉันต้องได้รายละเอียดเพื่องงมากินขนมคองแคงก่อนเลยวันนี้ฉันสตรองมากฉันจะกินจนถึงเช้าเพราะว่า คือเวลากินแล้วแล้วเป็นโรคจิตอ่ะ จะต้องกินหนักอ่ะ กินน้อยไม่ได้เป็นโรคอะไรไม่รู้อะเป็นโรคบ้า คองแคงแป้งฟูฟูคือแบบ อบรีดน้ำมันอ้วนน้อยด้วยแก มันอร่อยมากเลยนะโซดาเขาว่าขายดีมาก ขายดีจนหลายๆร้านขายตามทำตามเห็นขายกันแต่ว่า โซดาเห็นที่ไหนเขาก็ลองซื้อชิมตามเพราะโซดาเป็นคนชอบกินไง ไม่ว่าต่อให้ร้านไหน ก็ซื้อ เราว่าของเขาอร่อยสุด มันเข้มข้นมากแล้วมันกรอบแบบกรอบฟูอ่ะเห็นไหมแล้วจะมีพริกไทย พริกสดพริกอะไรหอมมากกรอบฟูมากร้านอื่นอ่ะส่วนมากมันจะกรอบแข็งฟันเรามันจะรับรู้ว่ามันแข็ง อร่อยมาก ต้องลองชิมเองอะ ไม่งั้นนางจะขายดีเหรอ ขายดีมากๆอะ มันอร่อยมาก คองแคง เป็นคองแคงที่อร่อยมาก ซื้อไปเดี๋ยวไปฝากเจ๊เบียร์เจ๊เบียร์ก็ชอบ มาชิมต่อ ขนมปังกระเทียม คือเขาอะเขาใช้ชื่อแป้งฟูฟูอะตัวเขาเองก็ชื่อแป้งฝุ่นใช่ไหมแล้วขนมเขาก็เป็นแบบเป็นแป้งที่แบบ ขนมทุกอันน่ะ ก็จะกรอบฟู ไม่รู้เป็นอะไรเขามีสูตรของเขา อย่างขนมปังกระเทียมมาชิมกัน ขนมปังกระเทียม เวลากัดไปอ่ะมันก็หยวบหยวบอ่ะอร่อยมาก เห็นน้ำราดไหม เวลาถามแป้งเขาว่าแบบ มันอร่อยมากเลยอ่ะคือน้ำอ่ะข้างบนอ่ะเป็นสูตรเฉพาะที่แบบ เป็นน้ำซอสแบบว่าเข้มข้นมากแล้วก็แบบตัวขนมปังก็ต้องกรอบจะเอาขนมปังธรรมดามา แล้วน้ำข้างบนอร่อยก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำอร่อยรสชาติอร่อยจริงแต่ความกรอบอ่ะ มันจะกรอบแข็งจริงๆเพราะนี่มันกรอบฟูมาก มันอร่อยมาก โซดารีวิว แฟนคลับหลายๆคนไปซื้อตามคือทุกคนก็กลับมาบอกว่า มันอร่อยจริงๆค่ะทุกอย่างที่โซดารีวิวอะโซดาว่าอร่อยแต่ถ้าเกิดสมมติใครกินแล้วไม่อร่อยตามโซดาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะความชอบคนเราไม่เหมือนกันแต่โซดาว่าอร่อยก็บอกอร่อยเพราะโซดาไม่ได้ไปใช้บังคับให้คุณไปซื้อตามแต่แค่โซดาชอบกินชอบรีวิวโซดาก็อยากมาอัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากซื้อตามก็ไปซื้อแต่ถ้าไม่อยากซื้อตามก็ดูอย่างเดียวก็ได้ค่ะไม่ได้ว่ากัน แต่มันอร่อยจริงๆ ฟินมาก โอ้ยยังเครียดเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะกินในบ้าน แล้วมามีอะไรอีกอ๋อแล้วนางก็จะขายนี้ด้วยนะ มะพร้าวอบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแต่รส original อร่อยเหมือนกันเขาแบบเป็นแบบ อันนี้ clean ด้วยนะไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่ว่าอันนี้เป็นรส ori เมื่อก่อนจะมีรสช็อกโกแลต เอ้ยมีช็อกโกแลตแล้วก็มีรส น้ำผึ้งแล้วก็รส คาราเมลแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีมันจะมีแต่รส ori นะ มาชิมทองม้วนกันตัวใหม่ของนางเคยรีวิวไปแล้วแหละ ทองม้วนไรเบอรี่ ใช้แป้งค่ะใช้ข้าวไรเบอรี่ทำอ่ะคือแบบสูตรอื่นเขาจะใช้แป้งที่ทำให้แบบอ้วนไม่ดีต่อสุขภาพเท่านี้แต่เนี้ยแป้งนี้มันดีมากจริงๆมันก็คือเขาก็พยายามจะ healthy clean ด้วยนิดนึงอ่ะตามกระแสสังคมโลกอะเนาะ กรอบฟูมาก กรอบฟูจริง แล้วจะมีเห็นไหม งาดำ กรอบฟูมาก My God มันแบบกรอบไม่แข็งเลยทุกคน มันกรอบแบบละมุนมาก กี่นาทีแล้วก็10 นาทีแล้วอะ โอ้ยฉันจะเป็นลม นี่มีขนมเต็มเตียงนะแต่ว่า แค่มารีวิวของของคุณแป้งฟูฟูก็ไม่มีเวลาแล้ว ไม่อยากจะบอกว่าตรงนี้มีข้าวโพดมีถั่ว มีอะไรอีกเต็มเลยแต่ว่าแค่นี้ก็เป็นของคุณแป้งคลิปเดียวเลยแล้วกันและเดี๋ยวอัดให้อีกคลิปหนึ่ง วันนี้อารมณ์ดีมากกลับมาก็จะมากินแล้วก็มีอะไรเอาคัสเตอร์ แต่ว่าพอดีแกะอันนี้ไว้แล้ว คือคัสเตอร์มันก็คือแบบคล้ายๆกราโนล่าค่ะคือถ้าเกิด แป้งบอกว่าแบบเอาไปใส่โยเกิร์ตแต่ว่าโซดาชอบกินเปล่าๆแต่ถ้าเอาไปใส่โยเกิร์ตก็ได้ใส่อะไรกินตอนเช้าก็ได้ แต่โซดาชอบกินเปล่าๆกินเล่นน่ะบางทีอะโซดาลดความอ้วนไงวันธรรมดาโซดาลดความอ้วนโซดาก็จะหาขนมเป็นคนติดขนมก็พยายามจะเลือกขนมที่อ้วนน้อยๆเพราะถ้าเกิด เราลดความอ้วนแต่ติดขนมและยังไปกินขนมที่อ้วนเยอะอีกก็จะอ้วนมากอะเนาะ มันไม่บานเลย แล้วเครื่องตู้มาก มีแบบ ลูกเกดคอนเฟก แครนเบอรี่ ถั่ว flaxseed นั่นนี่นู่นเม็ดมะม่วง แล้วแห้งมากถ้าคนจะรู้เลยว่ามันแห้งมากไม่มีน้ำมันไม่มีนมเนยน้ำตาลใส่แต่ น้ำผึ้งมั้งถ้าจำไม่ผิด ชอบอันนี้มากคลั่งมาก ด้วยความที่มันเป็นของเหมือนขนมกินเลยเราไม่อ้วนอะ โซดาก็เลยแบบชอบมากมีมะพร้าวมันเลยหอมหอมมาก เวลาอยู่บ้านแล้วแบบอยากขนมนะถ้าไม่มีเนี่ยนะ ฉันบ้าตายอะ เราต้องติดขนมไงมันคนชอบกินของเล่นไม่งั้นจะกินถั่วทุกวันเหรอ เหมือนขอให้ได้กินอะไรกรุบกรอบไม่กินข้าวได้นะ แต่ไม่กินขนมมันจะบ้าตาย11 นาทีแล้วโซดาไปดีกว่า เดี๋ยวไว้จะอ่านให้อีกคลิปหนึ่งจะกินถั่วกับข้าวโพดละ ไปแล้วกับแบรนด์ ของคุณเพื่อนวันนี้ฉันมาจัดให้เธอเต็มมากให้คนรู้ด้วยว่ามันอร่อยจริงๆแล้วก็แบบให้ลองไปชิมกันเองถ้าอยากชิมไม่ได้มาเชียร์เพื่อนเลยเพราะว่า จากไม่รู้จักซื้อบ่อยมากและอร่อยชื่นชอบจนสนิทเป็นเพื่อนรักกันเลย ขอบคุณที่ทำขนมดีๆออกมาแอดแป้งฟูฟูนะจ๊ะทั้งไลน์ IG อะไรแป้งฟูฟูจ้ะ ไม่ต้องมาถามฉันนะจ๊ะฉันไม่ใช่แม่ค้า ฉันแค่มาแนะนำ ไม่ได้ได้เปอร์เซ็นต์อะไรสักบาทเลยด้วยจ้ะ แต่อยากมาแนะนำจริงของอร่อยแล้วก็เป็นเพื่อนฉันด้วยตอนนี้แต่ก็ยิ่งอยากจะแนะนำมากคืออุ้ยฉันขอกินอีกคำหนึ่งฉันเครียดมาก มันอร่อยมากทุกคน ไปละ สลบ จุ๊บจุ๊บ